กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ วันนี้นะครับลุงภูก็จะมาพูดถึงประเด็นของพี่อุ๊บวิริยะกันอีกสักหน่อยนะครับ ซึ่งหลังจากที่มีกรณีดราม่ากับทางลุงพลและป้าแต๋นแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าช่อง YouTube อุ๊บวิริยะ Channel นะครับ คนติดตามลดลงไปน้อยกว่า 50,000 คนแล้วนะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าช่องของพี่อุ๊บนี้ส่วนหนึ่งนะครับ คนติดตามก็เป็น FC ของลุงพลและป้าแต๋นนะครับ ฉะนั้นแน่นอนครับว่าถ้ามีปัญหากับลุงพลและป้าแต๋น คนติดตามก็ต้องหายไปบางส่วนแน่นอน ซึ่งล่าสุดนะครับใน Facebook พี่อุ๊บวิริยะก็ลบรูปลุงพลและป้าแต๋นออกหมดแล้วนะครับ ทาง FC ก็ได้บอกว่าถ้างั้นก็ให้พี่อุ๊บลบวิดีโอในช่อง YouTube ของตัวเองออกด้วยสิ ซึ่งทางลุงภูมองนะครับว่าก็อย่าให้ถึงขนาดนั้นเลยนะครับ ทีนี้ลุงภูก็จะมาขอพูดถึงเรื่องของน้องจักรีกันบ้างนะครับ เห็นว่าน้องจักรีก็อยากจะสนับสนุนให้น้องนกยูงนะครับ เป็นผู้จัดการส่วนตัวของป้าแต๋นและลุงพลนะครับ และน้องจักรีก็ยังได้โพสต์ Facebook ต่ออีกว่า บางคนก็อาจจะมาหาลุงพลและป้าแต๋นเพื่อหาผลประโยชน์ ไม่มีใครจริงใจและรักลุงพลป้าแต๋นเท่ากับหมอปลาและคุณน้ำฟ้านะครับ ส่วนตัวจักรีเองนะครับ ก็บอกเหมือนกันนะครับว่าก็มีบางส่วนนะครับ ที่น้องเองก็เข้ามาหาผลประโยชน์เหมือนกัน และล่าสุดนะครับ น้องจักรีก็ได้ออกมาพูดนะครับว่าจะเปิดเผยข้อมูลบางอย่าง ของพี่อุ๊บวิริยะนะครับ ถ้ายังไม่หยุดโพสต์อะไรต่างๆ ทางลุงภูมองว่าอยากให้น้องจักรีอยู่เฉยๆดีกว่า มันจะไม่ดีนะครับ เพราะเราเป็นเด็ก เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ และมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมาย ถ้าให้ดีน้องจักรีมีความสามารถอยู่แล้ว อยากให้ช่วยลุงพลป้าแต๋นในเรื่องอื่นๆ ก็จะดีมากเลยนะครับ หรือช่วยสืบในเรื่องของคดีน้องก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Channel Phukabert นะครับ Phukabert Channel นะครับ ให้นะครับ ก็เป็นการสกรีนชื่อลุงพลป้าแต๋นด้านหลังนะครับและด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ เสื้อนี้ไม่มีจำหน่ายนะครับทางช่อง Phukabert ทำให้กับป้าคนละตัวนะครับ
อ่า